ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ
เดินทาง เข้ามาสู่ในเขตบางส่วน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนวันสงกรานต์หนึ่งวันนะครับ
ก็ยังจะ
ที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้
สามารถที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะเออ
นะครับ อันนี้จะเป็น
มาทำนุบำรุงนะ
แม่น้ำน่านนะครับ
มาทำนุบำรุง
ที่อยู่
นะในส่วนของพระพุทธศาสนา
ด้านหน้าวัดท่าหลวง นะครับ
นะ
ส่วนด้าน
หรือว่าญาติโยมเนี่ยนะที่เดินทางกันมา
ด้านหลังผมก็จะเป็นนั่นนะครับ
นะก่อนจะ
โบสถ์หลวงพ่อเพชรนะครับที่
นะเดินทางกลับ อยากจะมีผ้าฝ้ายมัดไม้มัดมือ
จะเข้าไปนมัสการกันนะครับ
วัดท่าหลวงเป็นวัดสำคัญของชาวพิจิตร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ที่สำคัญเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อเพชรที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อขับรถเข้ามาถึงทางเข้า ก็เลี้ยวเข้าไปหาที่จอดรถอย่างง่ายดายสะดวกสบาย จอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปรับดอกไม้ธูปเทียนที่เต็นท์ประรำพิธีด้านหน้า ทำบุญตามกำลังศรัทธา บริเวณนี้จะเป็นจุดสักการะดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งปิดทององค์หลวงพ่อเพชรจำลองที่ด้านหน้าพระอุโบสถ เดี๋ยวเพื่อนๆไปกราบสักการะพร้อมๆกันกับแอดมินได้เลยครับ เมื่อเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถก็จะเห็นบรรยากาศเหล่าพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาต่างหลั่งไหลมากราบไหว้กันหนาตาพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนประวัติสั้นๆขององค์หลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปที่มีพระพุทธลักษณะที่งดงามสมัยเชียงแสนรุ่นแรก หล่อด้วยโลหะสำริดปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร หน้าตักกว้างสองศอกหนึ่งคืบหกนิ้ว สูงสามศอกสามนิ้ว มีอายุประมาณเก้าร้อยปีครับ องค์หลวงพ่อเพชรนับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากองค์หนึ่งของเมืองไทย ที่เพื่อนๆคุณผู้ชมหากมีโอกาสผ่านมาก็ไม่ควรพลาดนะครับ
กันแวะกันมาก็เข้ามา
ครับและนี่ก็คือคลิปพาเพื่อนๆนะครับมากราบหลวงพ่อเพชร
กราบขอพรนะจากองค์หลวงพ่อเพชรร่วมกันในช่วงนี้
วัดท่าหลวงนะครับจังหวัดพิจิตรกันในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ตรงนั้นโยมหนึ่งวัตถุมงคลกันนะตรงศาลาแดงนะโยม
บรรยากาศก็เป็นอย่างที่
นะตรงที่มีโคมลอย
ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับ
ตรงที่มีร่มกรุงเทพประกันภัยนะโยมเนี่ยสามารถ
สำหรับคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับคอยติดตามรับชม
ไปเช่าบูชาได้นะไปเช่าบูชาได้
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่
ในช่วงนี้ก็อนุโมทนาแล้วก็ ได้ให้กับญาติโยมนะที่ เดินทางกันมาก็
หากคลิปนี้ถูกใจคุณผู้ชมผู้ฟัง
หยิบธูปนะโยมนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ธูปเทียนดอกมงดอกไม้โยมนะ
กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งข้างๆติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
หยิบกันไป คนละชุดคนละชุด นะแล้วก็เข้าไป
ขอบคุณครับ
จุดธูปกันด้านหน้าโบสถ์แล้วก็เข้าไปกราบขอพร จากองค์หลวงพ่อเพชรกันได้